สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่ง ผมจักริดนะครับ จากเพจดูทุ่ง สมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ จักริดก็ทำสมุนไพรดูทุ่งเป็นหลักนะครับ หลายท่านก็น่าจะรู้จักดี วันนี้ก็ทำคลิปแรกของปีนะครับ ก็จะมาให้ดู มีหลายมีคนถามนะครับว่าดูทุ่งแบบแคปซูลของจักริดนะครับ มันผสม สารเคมีผสมอะไรหรือเปล่านะครับ ก็คือตามสรรพคุณนะครับดูทุ่งที่จักริดทำนะครับ แบบแคปซูลก็คือจะเป็นตัวช่วยในการลดเวลาสำหรับคนที่ไม่ไม่มีเวลาต้ม หรือว่าเวลาดองนะครับ ก็จะใช้แบบแคปซูลสรรพคุณก็ตามนี้ครับ ช่วยเพิ่มขนาดบำรุงกำหนัดกระตุ้นความต้องการนะครับ ขยายหลอดเลือด นะครับ ช่วยระบายอันฤทธิ์ระบายนี่ดีมากนะครับ ช่วยขับอะไรที่มันไม่ดีในร่างกายเรานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ สุขภาพทางเพศชายนะครับ สำหรับตัวสมุนไพรก็ทำมาจาก ต้นดูทุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อยู่ในแคปซูลที่จักริดทำมานะครับ ให้ทุกท่านดู ก็จะประมาณนี้ครับ ต้องขออภัยนะครับ เล็บดำๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปขุดสมุนไพรมาล้างตากไว้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นผงๆนะครับ เทให้ดูนะครับ ครับ ถ้าเราแกะออกมา หลายท่านถ้าไม่กินก็แกะออกมาชงดื่มก็ได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนประกอบก็จะเป็นสมุนไพร ดูทุ่งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือหัวพืชนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเผาให้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราเผา อันนี้ก็ เหมือน อ่าหัวไม้รากไม้ทั่วไปนะครับ พอโดนไฟเขาก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ ไฟก็ไหม้ไปนะครับ ก็จะมีกลิ่นไม่ไหม้เหมือน ทั่วไปเหมือนต้นไม้ที่มันโดนไฟเผาทั่วไปเหมือนหัวมันหัวมันหัวอะไรนี่แหละครับ แต่ว่าเขาแห้งแล้วนะครับนี่ นะครับ ดูเขาติดไฟนะครับ อันนี้ก็คือเป็น สมุนไพรที่จักริดทำแบบแคปซูลนะครับ ก็จะติดไฟเป็นฐานแดงๆนะครับนี่ นะครับ แดงแบบนี้เลยนะครับ พอดับเขาก็จะเป็นผงถ่านแบบนี้ครับ นี่นะครับ ครับผมเทลงตรงนี้นะครับนี่ยังมีควัน โชยออกมาอยู่นะครับ ก็คือเหมือนไหม้ฟืนไหม้อะไรทั่วไปนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเผา ยาพาราให้ดูนะครับ เม็ดยาพารา จะเป็นยาเคมีนะครับ เราดูว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเผานะครับ เขาจะไม่ได้เป็นสีดำเหมือนพืชนะครับนี่ยาเคมีนะครับ พวกที่เป็นเคมี นะครับจะเป็นเหมือน เป็นน้ำ เยิ้มๆออกมาครับนี่ นะครับนี่คือความแตกต่างของ ยาเคมีกับยา สมุนไพรนะครับเห็นไหมครับ น้ำเยิ้มๆออกมา เดี๋ยวจะเผาอันต่อไป ต่อไปก็จะเป็นยา แก้ปวดเหมือนกันนะครับจะเผาให้ดูอีก อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเป็นยี่ห้อของยา คือถ้าเป็นยาที่เป็นเคมีเวลาเราเผาเนี่ยเขาจะเป็น เยิ้มๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสมุนไพรเนี่ยเขาจะไม่เยิ้มนะครับเขาจะ เป็นเหมือนไฟไหม้ฟืนไฟไหม้ไม้ทั่วไปเรานะครับเห็นไหมครับเยิ้มๆออกมานะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เสียบจมูกด้วยอันนี้ก็มาเผาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เผารวมกับ แคปซูลด้วยนะครับนี่ดูทุ่งนะครับ อันที่แตกนี่คือแคปซูลนะครับแคปซูลก็แคปซูลเปล่าที่สั่งมา จากร้านเภสัชทั่วไปนะครับทำมาจากข้าวโพดนะครับ เวลาไฟไหม้มันก็จะดำๆนะครับสังเกตว่าจะไม่เยิ้มนะครับไม่เป็นน้ำนะครับก็จะไหม้เหมือนไฟไหม้ ไม้ทั่วไปนะครับ ติดไฟนะครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าจะกริดไม่ได้ตัดต่อไม่ได้รีอะไรนะครับ นะครับ ดำ นะครับส่วนที่ติดก็เป็นฐานแดงๆนะครับเห็นไหมครับที่เราไม่ได้แค่ออกฐานแดงๆ อันที่เดือดนี่คือส่วนของแคปซูลนะครับ ตัวของดูทุ่งก็อยู่ข้างในเห็นไหมครับนี่ นะครับ เผาดูทุ่ง พอเผาก็จะเป็นสีดำนะครับ ติดเป็นฟืน นะครับก็มีสรรพคุณที่สบายใจได้นะครับว่าไม่มีสารเคมี เจือปนแน่นอนครับจากกิจทำเองกับมือครับผม